สวัสดีอา วะปะเฮืออาบออีอีอ อาวาอมอออปะอาออูอีปี ไออาอีอา อาอม อีอา ไอไออากับ
แผนผัง
เบปะวา
คิด
อี เอือ อะไออี
ประ
ปะ
เพ
เม
ณี
อีเอ วะ
ธน
อาอา
ธรรม
อับ อีเออ
เกี่ยวข้อง
อีโอกับ อากับ
เนิน
เอ อีวีอ
คนไทย
อุไอ อากับ
เนิน
เอ อีวี อา
การ
อา
อุ
อุ
ป
ปะ
สมบท
อุบุ ตา
การ
อา
บรร
บะ
พชา
ปะอา อา
งาน
อา
เผาศพ
เบาตบ ออยอาอ
ลอย
ออย
กระทง
อะอ
ธง
โอ ตับ
บุญ
ยู
ตักบาตร
ตะตา ตา
การตาย
ตาตา
งานเผาศพ
ตาตาอม ตา ปะ
การฝังศพ
อาปะอม ตา
การเกิด
ตาเอ ตับ
ทำขวัญ
หัว เอ
แรกเกิด
แม่อือ ไอตาเฮีย
บันทึก
ปะอึ อา
เข้าร่วม
เราหัว อาเอ อีเอวะ
ธนะ
อาอา
ธรรม
กับอียาว
ข้อง
โกตับตาตับ
เนิน
เออีวี อ ตาเฮีย อะอาอี อีอาเฮีย
เข้าร่วม
ยาหัว อาอาอี
ประ
อะ
เพณี
เมอี
ตักบาตร
ตะปา
เทโว
อีหู
กิ
อิ
จกรรม
อะอะอิ
เข้าร่วม
อาหัวตับ
ทำบุญ
ตับอื
ตักบาตร
ตับปา
รับพร
ตับปอ
จากพระ
อะปะ อะโอ อีอาตับ
จิต
อิ อา
สงบ
อม
สงบ
อะอม
สุข
ทุ
สุขกาย
อุอา
สุขใจ
ทุใจออุอา